นี่ ฉันจะเข้าไปนี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยปล่อย
ถ้าไม่มีบัตรเชิญเข้าไม่ได้ครับ
ทำไมจะไม่ได้ในเมื่อโครงการนี้ทั้งหมดมันเป็นคอนเซปต์ของฉัน
ไม่ได้ครับ
ในเมื่อไม่จ่ายเงินไม่ให้เครดิตมันก็ต้องแฉ ทุกคนฟังไว้นะคะเครือเทวากรุ๊ปหลอกใช้คน เอาผลงานนิสิตมาเป็นของตัวเอง ทำธุรกิจเอาเปรียบ ไออาคารชุดเนี้ยฉันเป็นคนออกไอเดียทุกรูปแบบที่สร้างตรงเนี้ย ฉันเป็นคนคิดเองทั้งหมด เจ้าของเทวากรุ๊ปต้องรับผิดชอบ ฉันต้องการพบคุณชรัม
ซีอาร์ไม่ว่างพบครับ
เกิดอะไรขึ้น
ซีอาร์มาแล้ว
ตรงเวลาดีนะครับนึกว่าจะมาสายสิ
แหมแค่ไปจัดการคนที่สร้างเรื่องว่าท้องกับคุณเนี่ยไม่ได้ใช้เวลามากมายนะคะ น่าสมเพชนะคะ เรื่องแค่นี้ ซี อาร์ ไม่มีปัญญาจัดการ
ไม่ใช่ไม่มีปัญญานะครับ แค่อยากจะให้ภรรยาของผมได้ใช้สมองที่มีน้อยนิดบ้าง
เสียครับคุณดาครับกล้องนี้ด้วยครับ ครับยิ้มครับ
เรดี้ค่ะ
ไข่มุก
ไข่มุก
มาสิคะ
ไปไหนมาคะเนี่ย
เก็บลูกบอลอยู่ค่ะมันกิ้งเข้าไปใต้เบาะ
อ๋อค่ะ
น้องไข่มุกมาพอดีเลยขอถ่ายรูปครอบครัวหน่อยนะครับ
มาถ่ายรูปกันค่ะ ปึ๊บ ยิ้มสวยๆนะคะ
ยิ้มเลยครับน้องไข่มุกครับ
ชิดกันหน่อยค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ด้วยนะคะ ฉันบอกให้ปล่อยไงฉันเจ็บ
มานี่เลย
ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไป คุณกลับไปได้ละ เออ ไป
สวยไหมคะไข่มุก
สวยค่ะ โอ๊ยขนม
อ่ะไข่มุก อย่าไปไหนไกลนะลูก
เออ มานี่
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะจะเข้าไปในงาน
คุณกลับไปเลย
นี่ วันหลังอะจะกินอะไรก็เลือกให้มันดีๆหน่อย
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เลือกแต่ละอย่างทำแต่เรื่องต่าง
แต่ผมก็เคยเลือกคุณไม่ใช่หรอ
ๆนี่
ต่อให้โลกจะร้ายเพียงใดแค่ฉันมีเธอจับมือข้างกันเรื่อยไป บางครั้งมีน้ำตา แต่สองเราจะข้ามไป อีกกี่พันปัญหาใดๆแค่ฉันมีเธอต่อไปจนวันสุดท้ายแม้หนทางแสนไกล จะไปให้ถึงดวงดาวนั้น ด้วยกัน